ขอบคุณมากนะคะคุณพนี ดิฉันซาบซึ้งใจจริงๆค่ะ
แพรวพราวยกมือไหว้ และกล่าวขอบคุณด้วยน้ำเสียงจริงใจ ก่อนจะขอตัวลา ภายในรถคันเดิมที่แล่นช้าๆไปตามถนนสายหลัก ทั้งสามคนนั่งกันเงียบๆอยู่พักใหญ่ ราวกับกำลังประมวลผลข้อมูลที่ได้รับมา
หลังจากที่ได้รู้ความจริงจากคุณพนี ฉันไม่แปลกใจเลย ที่เมื่อวานเราหาข้อมูลจากคนแถวนั้นไม่ได้
ก็ใช่น่ะสิ ทยอยตายกันทั้งบ้านแบบนั้น เป็นใครก็ไม่กล้าพูด
แต่คุณพนีก็น่ารักดีนะครับ ไม่ได้น่ากลัว หรือลึกลับเหมือนที่เราคิดไว้เลย
ใช่ ฉันก็คิดแบบนั้น เธออ่อนโยน เป็นมิตร แล้วก็ดูจริงใจดี ถ้างั้นพรุ่งนี้ เราจะได้รู้มากขึ้นแน่ๆจากลุงบุญเรือง
หวังว่าจะได้เบาะแสใหม่สักทีนะครับ
เวลาประมาณ3 ทุ่ม ห้องพักในโรงแรมยังคงเงียบสงัด ขณะที่ต่องอาบน้ำอยู่นาวินนั่งเอนตัวลงบนโซฟา แม้ร่างกายจะอ่อนล้า แต่จิตใจยังคงหมุนวนอยู่กับสิ่งที่ได้รู้มาในวันนี้ ทั้งเรื่องคุณหญิงนภา พิกุล รวมถึงความรู้สึกบางอย่างที่เขาเองก็ไม่แน่ใจนักว่ามันคืออะไร